คือนโยบายที่ท่านนายกแถลงเมื่อสักครู่กับนโยบายตอนหาเสียงเนี่ยหนังคนละม้วน กลายเป็นนโยบายไม่ตรงปกอย่างที่วิจารณ์กัน นโยบายแรก เงินเดือนปริญญาตรี สองหมื่นห้าพัน อยู่ๆก็หายไปแบบไร้ร่องรอยพอท่านได้เป็นรัฐบาลค่าแรงขั้นต่ำ ท่านคงจำได้หกร้อยบาทต่อวันนี่ก็นินจาตัวที่สอง นโยบายที่สาม นี่ก็ ความหวังของพี่น้องชาวกรุงเทพมหานคร และปริมณฑล รถไฟฟ้ายี่สิบบาทตลอดสาย ขีดเส้นใต้ทำทันที ล่องหนไปอีกหนึ่งนโยบาย รถไฟฟ้าไปจอดหลับอยู่สถานีไหนครับ นโยบายที่สี่นโยบายลดความเหลื่อมล้ำครอบครัวที่มีรายได้ต่ำกว่า สองหมื่น บาทต่อเดือนเนี่ยเกือบยี่สิบล้านครอบครัว ถ้าท่านจะทำนโยบายนี้อย่างที่พูด ท่านต้องเติมเงินเดือนหนึ่งหลักแสนล้านครับท่านจะเอาเงินมาจากไหน หรือสุดท้ายกลายเป็นนโยบายล่องหน นโยบายที่ห้า เรื่องการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น ตอนหาเสียงท่านบอกว่าจะจัดให้มีการเลือกตั้งผู้ว่าราชการจังหวัดในจังหวัดที่มีความพร้อม วันนี้ ไม่มีสักคำเลย
เรียนท่านประธานรัฐสภาที่เคารพครับกับผมวายโยอัศรุ่งเรืองสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อพรรคก้าวไกลท่านประธานในฐานะสมาชิกรัฐสภากับวันนี้ครับ การอภิปราย คำแถลงนโยบายของท่านนายกเศรษฐาทวีสินนะครับ ก็เห็นหน้าผมคงเป็นอื่นไปไม่ได้นะครับที่จะต้องอภิปรายในเรื่องของนโยบายที่เกี่ยวกับสาธารณสุข แต่ มีคำถามครับตั้งแต่ต้นเลยว่านโยบายสาธารณสุขของท่านเนี่ยจะทำให้สาธารณสุขได้จริงหรือไม่หรือรัฐไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับขอสไลด์ขึ้นด้วยนะครับ ไปแผ่นที่สองเลยก็ได้ครับ ต้องให้ความเป็นธรรมกับท่านนายกครับว่าท่านมีวิสัยทัศน์ครับเริ่มต้นมาด้วยการนำเสนอในเรื่องสังคมสูงวัยนะครับหรือว่า Aging Society เนี่ยซึ่งก็แน่นอนครับว่าประเทศไทยกำลังจะเดินเข้าสู่สังคมที่มีผู้สูงอายุมากขึ้นนะครับและท่านก็ได้ชี้ว่าปัญหาของสังคมสูงวัยเนี่ยคือการลดลงของสัดส่วนของประชากรในวัยทำงาน ถ้าเรามองในแง่มุมของฝ่ายสาธารณสุขเนี่ยนะครับผู้สูงอายุเยอะขึ้น ผู้ป่วยก็เยอะขึ้นโรคสามทหารเสือครับเบาหวานความดันไขมันครับพุ่งสูงขึ้นแน่นอนโรคเรื้อรังความรุนแรงที่จะสูงขึ้นแต่ ประชากรในวัยทำงานที่ลดลง ก็บ่งบอกถึงปริมาณของแพทย์แล้วก็บุคลากรทางการแพทย์ที่ลดลงด้วยเช่นกัน เพราะฉะนั้นสังคมสูงวัยครับจะสร้างภาระให้กับระบบสาธารณสุขก็คือ ผู้ป่วยเยอะขึ้น แต่หมอเนี่ยลดลงนะครับท่านจะทำอย่างไร สไลด์ถัดไปครับนโยบายของท่านนี่ผมต้องบอกว่านั่งฟังทั้งหมดที่เกี่ยวกับสาธารณสุขนะครับจับมาทุกถ้อยคำทุกประเด็นที่จะอภิปรายในยี่สิบนาทีนี้นะฮะ นโยบายที่ละเอียดที่สุดคือนโยบายยกระดับ สามสิบบาทรักษาทุกโรคขีดเส้นใต้สามสิบบาทสรุปประชาชนจะต้องกลับไปโคเพสามสิบบาทหรือเปล่าครับ อันนี้ฝากคำถามไปก่อนอันดับที่หนึ่งนะครับเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยเราเป็นหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าประชาชนจ่ายศูนย์บาทรักษาทุกโรคทุกที่อยู่แล้วนะครับ เลยไม่แน่ใจว่าอันนี้ท่านต้องการให้เครดิตท่าน อดีตหัวหน้าสุดารัตน์หรือเปล่านะฮะเพราะว่าท่านก็ทำสามสิบบาทมาเหมือนกันนะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านจะเพิ่มประสิทธิภาพให้มากขึ้นครอบคลุมมากขึ้นมีคุณภาพมากขึ้นซึ่งแน่นอนครับคงไม่มีรัฐบาลไหนนะครับที่จะมาบอกว่าจะทำประสิทธิภาพให้น้อยลงครอบคลุมต่ำลงคุณภาพแย่ลงนะครับก็ตรงไปตรงมาผมจับประเด็นออกมาได้ทั้งหมดว่าท่านได้พูดถึงทั้งหมดหกองค์ประกอบสไลด์ถัดไปครับ ผมแยกแยะและไฮไลท์ไว้ให้แล้วนะครับหกองค์ประกอบนี้นะครับมีอะไรบ้างนะครับ เริ่มแรกนะครับก็โอ้ฟอนต์ฟอนต์มันขยับนะฮะ แสดงว่าเปิด PowerPoint นะครับขอเปิดมันปิดแอดไม่เป็นไรไม่ทันละนะครับเริ่มแรกครับบริการพื้นฐานใกล้บ้านเนี่ยนะครับท่านบอกว่าท่านจะให้ผู้ป่วยเนี่ยสามารถนัดพบแพทย์ตรวจเลือดรับยาได้นะครับไม่ต้องเดินทางไกลแต่ผมจำได้ครับตอนนั้นผมไปดีเบตเจอหลายท่านเลยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของสาธารณสุขตอนช่วงหาเสียงนะครับท่านมีนโยบายที่เกี่ยวกับเรื่องของ telemedicine มีนโยบายในเรื่องของการนัดคิวคุณหมอออนไลน์ ไม่แน่ใจว่ามันหายไปจากในคำแถลงนะครับแล้วท่านก็บอกว่าท่านจะนัดพบใกล้บ้านตรวจเลือดใกล้บ้านรับยาใกล้บ้าน แต่สรุปคนไข้ยังต้องไปอยู่ไหมครับต้องไปรปชนะครับหรือว่าสามารถนัดคิวจากรพสตเพื่อนัดที่โรงพยาบาลจังหวัดได้หรืออย่างไรนะครับอยากให้ลงในรายละเอียดเพิ่มเติมสักหน่อยนะครับแล้วก็ถ้านำนโยบายของพรรคก้าวไกลไปร่วมด้วยนะครับเช่นนโยบาย telepharmacy นะครับไปตรวจปุ๊บแล้วก็ส่งยาไปที่บ้านใช้ telemedicine คนไข้ไม่ต้องไปลดความแออัดลดการกระจุกตัวของคนไข้ลงจากสถานบริการนะครับ อันต่อไปก็คือประเด็นที่สำคัญที่สุดนะครับซึ่งเดี๋ยวประเด็นนี้เนี่ยเดี๋ยวสสสุพนัสมีชัยนันท์เนี่ยจะได้มาขยายอธิบายเพิ่มเติมต่อไปด้วยคือในเรื่องของการลดภาระของบุคลากรทางการแพทย์ซึ่งพรรคก้าวไกลเราให้ความสำคัญเรื่องนี้มากนะครับแล้วก็เห็นท่านพูดขึ้นมาด้วยตอนดีเบตตอนนั้นท่านก็พูดตอนหาเสียงนะครับตอนนี้ก็มีนะครับ แต่มีแค่นี้ มีแค่นี้เลยฮะ ลดภาระของบุคลากรทางการแพทย์ครับ มีแค่นี้เลยท่านไม่ได้บอกเลยว่าท่านจะลดยังไงครับ แต่เดี๋ยวผมจะมีข้อมูลมานำเสนอว่าหลังจากที่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขท่านอาจารย์ชลน่านนะครับได้รับตำแหน่งแล้วท่านได้ขยับทำเรื่องนี้อย่างไรบ้างเดี๋ยวจะเอามาเล่าให้ฟังกันนะครับอันต่อไปครับคือเรื่องการสร้างเสริมแล้วก็ป้องกันอันนี้ดีครับเรื่อง preventive medicine ท่านบอกว่าท่านจะเน้นในเรื่องของวัคซีนแล้วก็ยกตัวอย่างเรื่อง เอช พี วี มาครับ ปัญหาคือว่า วัคซีน เอช พี วี หรือวัคซีนป้องกันเชื้อมะเร็งที่จะก่อให้เกิดมะเร็งปากมดลูกได้เนี่ยนะครับมันมีการฉีดอยู่แล้วนะครับในประเทศไทยปัญหาไม่ใช่ไม่มี ปัญหาคือมีแบบกระปิดกระปลอยครับท่านประธานคือบางปีมี บางปีไม่มี มีสองปีเว้นไปปีหนึ่งแบบนี้ฮะมาแบบกระปิดกระปอยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากได้คำมั่นสัญญาครับประชาชนอยากได้คำมั่นสัญญานะครับว่า ท่านสามารถที่ทำให้มีวัคซีนเนี่ย ทุกปีได้ไหม พรรคก้าวไกลเราครับเราแถลงนโยบายไปตอนนั้นนะครับเราหาเสียงเราบอกเลยว่าถ้าเราเป็นรัฐบาลนะเราคอมมิตเลยเราสัญญาเลยว่าเราจะหาวัคซีน เอช พี วี มาให้ประชาชนในทุกปีนะครับเลยอยากถามท่านว่าท่านจะหาให้ทุกปีไหมเพราะว่ามันมีอยู่แล้ว อันต่อไปครับองค์ประกอบที่สี่ท่านพูดถึงสถานชีวาภิบาลนะครับประจำท้องถิ่นดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายดีครับ อันนี้เห็นตรงกันครับพรรคก้าวไกลแล้วก็นำเสนอเหมือนกันแต่เราบอกว่าสถานชีวาภิบาลเนี่ยเราอยากให้มีทุกอำเภอครับหนึ่งอำเภอหนึ่งสถานชีวาภิบาลของท่านนี่ขีดเส้นใต้ครับ ประจำท้องถิ่น ท้องถิ่นนี้ระดับไหนฮะ ตำบลเลยไหมครับหรือของท่านจะเป็นจังหวัด ลงลึกให้พวกเรานิดนึงครับว่าสรุปสถานชีวาภิบาลของท่านเนี่ยประจำท้องถิ่นเนี่ย นิยามท้องถิ่นของท่านคืออันไหน
ขอทีละท่านนะครับ
ท่านประธานที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวสรัชนันท์อนุพรสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรในฐานะสมาชิกรัฐสภานะคะดิฉันขอประท้วงโดยใช้ข้อที่ สี่สิบห้า ค่ะใส่ร้ายเสียดสีจะถึงผู้ที่อภิปรายเมื่อตะกี้นะคะ ด้วยความด้วยข้อความที่ว่าเราเป็นรัฐบาลส้มหล่นซึ่งไม่เป็นความจริงนะคะ เราเป็นรัฐบาลที่มาจากประชาชน พรรคก้าวไกลยื่นไม้มาให้เราเราสามารถจัดตั้งรัฐบาลได้โปรดเกล้าได้ตามกฎหมายตามรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นขอให้ผู้ประท้วงเอ่อขอให้ผู้ที่อภิปรายเมื่อตะกี้ช่วยถอนด้วยแล้วก็บอกสมาชิกของพรรคท่านนะคะคำว่ารัฐบาลส้มหล่นพูดมาหลายครั้ง พรรคท่านไม่ให้ความเคารพกับกฎหมาย กับการที่มีการโปรดเกล้ามาเพราะฉะนั้นขอให้ทางพรรคก้าวไกลกำชับผู้อภิปรายทุกๆท่านด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ครับท่านวิโรจน์เชิญครับ
ท่านประธานครับผมขอ
ท่านประธานคะต้องให้ผู้ประท้วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะวินิจฉัย
ให้ผู้อภิปรายเมื่อกี้
ตกลงจะหยุดหรือ
ถอนก่อนค่ะ
ทั้งหมดนะครับ
ยังฮะ
เดี๋ยวผมจะวินิจฉัยทั้งสามท่านเลยนะครับ เชิญท่านวิโรจน์ครับ
ท่านประธานที่เคารพครับผมวิโรจน์ครับผมขอประท้วงท่านผู้ท่านผู้ประท้วงทั้งสองคนเลยนะครับตามข้อบังคับข้อที่สี่สิบห้าท่านนายกเศรษฐาก็นั่งอยู่ตรงเนี้ย
ครับพอละ
ท่านจะใช้สิทธิพาดพิงก็ได้แล้วท่านเกี่ยวอะไร
อันนี้พอแล้วนะครับท่าน
สสเพื่อนของผมพูดว่านายกส้มหล่นนายเศรษฐาทวีสินคือนายกส้มหล่น
พอแล้วครับ ท่านท่าน
ท่านมาพูดอะไรรัฐบาลส้มหล่นสองครับผมขอประท้วงท่านวิทยาขอเมื่อเมื่อสักครู่ขออนุญาตที่เอ่ยนามทำไมฮะการเป็นไรเดอร์มันผิดตรงไหนฮะ
ขอ
การที่สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจะสะท้อนถึงความทุกข์ความร้อนของไรเดอร์
ท่านวิโรจน์ยังไม่ได้ฟังผม
มีข้อจำกัดด้วยเหรอครับว่าห้ามใส่เสื้อ
ยังไม่ได้ฟังคำวินิจฉัยผมก่อนเลย
ทำไมฮะตอนหาเสียงก็พูดขอเสียงคะแนนไรเดอร์ทุกคน
ท่านวิโรจน์กรุณายังไม่ได้นั่นนะครับผมยังไม่ได้วินิจฉัยเลยนะครับท่าน เชิญครับ ครับเดี๋ยวผมจะต้องมาวินิจฉัยครับ
ท่านผมก็ได้ประท้วงนะครับท่านพูดประท้วงเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา และผมก็ยืนยันนะครับว่าผมไม่เคยไปตำหนิอาชีพไรเดอร์ ผมให้โอกาสเขาอภิปรายจนจบ แต่ผมกำลังประท้วงกับท่านประธานสภาในการรักษาข้อบังคับการประชุมรัฐสภา และก็น่าเบื่อหน่ายครับ เดี๋ยวนี้สภาไมโครโฟนอยู่ตรงหน้าทุกคนประธานก็เปิดตลอดใครนึกอยากก็พูดก็กดแล้วก็ตะโกนพูดกันมาเลยไม่เคยเห็นหัวท่านประธาน ทีนี้ผมเข้าใจครับว่านั่งตรงนั้นดูลำบากกับท่านแต่ท่านเลขารองเลขาสองท่านที่นั่งข้างหน้า
ครับ
ท่านต้องเป็นตาแทนท่านประธานเจ้าหน้าที่อีกเจ็ดแปดคนนั่งข้างหน้าต้องเป็นตาแทนท่านประธานใครยกมือฝั่งโน้นไม่ต้องประท้วงถ้าเห็นว่าเขายกนานก็ต้องชี้เขาใครยกมือฝั่งนี้ใครยกนานก็ต้องชี้เขาใครประท้วงก็ต้องประท้วงรอจนกว่าประธานอนุญาตถึงจะกดไมค์พูดไอ้นี่ทะเลอะทะล่าขึ้นมาแต่ละคนกดไมค์ก็พูดได้เลย
ครับ พอแล้วครับท่านวิทยาครับ
ไอ้อย่างนี้มันไม่ได้ครับไม่ใช่สภาครับท่าน
ครับ ครับท่านวิทยาครับผมยอมรับว่า ได้ผ่อนปลนมากเพราะว่าการ การพิจารณาในวันนี้เป็นการแถลงนโยบายของ คณะรัฐมนตรีนะครับดังนั้นก็อนุโลมไปว่าไม่อยากจะไปขัดจังหวะนะครับ สำหรับท่านที่ ยก ท่านศิโรจน์ที่ นำเครื่อง แต่งกายของไรเดอร์มามานั้นท่านก็ ท่านก็วางไปแล้วนะครับตอนแรกผมก็จะห้ามท่านแล้วนะถ้ามาชิดนิดหน่อยนะครับ ส่วนถ้อยคำบางประการเนี่ยนะครับ ผมก็ไม่ได้เคร่งครัดก็เป็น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 เรื่องของผมเองเพราะว่า ผมอยู่บนนี้นะครับผมเมื่อกี้ผมก็ต้องเซ็นแฟ้มนะฮะ ต้องตรวจดูว่า มีถ้อยคำถูกต้องหรือไม่อะไรต่างๆบางครั้งมันก็พลาดไปนะครับ อย่างเรื่องส้มหล่นส้มอะไรผมผมจำไม่ค่อยได้นะครับรับจริงๆนะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะ เตือนท่านต่อไปแต่ยังว่าว่านะครับถ้าเป็นการพิจารณากฎหมายอะไรเนี่ยผมจะเคร่งครัดมากกว่านี้นะครับขอเรียนให้ท่าน วิทยาแก้วประไดทราบนะครับอีกเรื่องหนึ่งที่ท่านพูดถึง กรณีที่นำ เอ่ออะไรล่ะ iPad ขึ้นมาอ่าน มันมันมันเป็นมันเป็นของทุกท่านไปแล้วนะครับโลกนี้เป็นอย่างนั้นไปแล้วนะครับดังนั้นก็ อย่าอย่าให้ถึงกับอ่านมากก้มหน้าก้มตาอ่านเลยแค่แค่นั้นก็คงพอนะครับท่านวิทยาเอาแค่นั้นนะครับผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับท่านวิโรจน์ ไม่มีอะไรเลยอย่าไปยุ่งกับทางนี้นะครับ <laughs> ท่านสรัสนันนะครับ
ท่านประธานครับตามข้อบังคับถ้าเกิดยืนขึ้น
เดี๋ยวก่อนครับเดี๋ยวก่อนครับ
ท่านประธานคะ
แล้วยกมือเนี่ยครับ
เดี๋ยวยกมือเดี๋ยวท่านพูดนะครับผมต้องวินิจฉัยท่านสรัสนันก่อนครับนะครับผมก็จะดูให้ดีที่สุดนะครับผมเข้าใจคงไม่ต้องขอ เอ่อถอนแล้วนะครับเพราะว่าผมเองก็
ท่านประธานคะ
ครับ เชิญครับท่านสรัสนัน
ดิฉันสรัชนันท์ค่ะในฐานะสมาชิกรัฐสภาดิฉันขอประท้วงท่านประธานในข้อที่
ครับ
สี่สิบห้า ค่ะใส่ร้ายเสียดสีทำให้เกิดความเสียหายถึงท่านวิโรจน์ด้วยนะคะ เพราะว่าเมื่อกี้ท่านพูดชัดเจนว่านายกรัฐมนตรีเป็นนายกส้มหล่น ซึ่งเป็นการด้อยค่าอย่างเห็นได้ชัดค่ะเราผ่านการพิจารณาจากรัฐสภาด้วยคะแนนเสียง สี่ร้อยแปดสิบหก เสียง
ครับผมได้รับทราบจากเจ้าหน้าที่แล้วว่าเป็นคำพูดที่
ท่านต้องวินิจฉัยนะคะ
ครับวินิจฉัยแล้วครับว่า
เกิดความเสียหายค่ะท่านนายกรัฐมนตรี
เกิดความเสียหายไปใช้ถ้อยคำ
ยังไม่ได้เริ่ม
ครับ
ที่จะปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นทางการเลย
เรื่อง ท่านธรนันท์ครับผมกำลังวินิจฉัยแล้วครับฟังจากเจ้าหน้าที่แล้วนะครับ มีการ พูดถึง ท่านนายกว่า มีการส้มหล่นอะไรทำนองนี้นะครับขอให้ถอนคำพูดไปนะครับ ท่านศรีโรจน์นะครับถอนเถอะนะครับ เดี๋ยวฟังท่านศรีโรจน์ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยท่าน วิโรจน์นะครับ ท่านศรีโรจน์ครับ อยู่ป่ะครับ
ท่านประธานครับ ผมสิริโรจน์ ธนิกุลนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครเขตสองจากพรรคก้าวไกลครับไม่แน่ใจว่าท่านประธานจะให้ผมถอนคำไหนครับเพราะว่าเมื่อกี้ท่านผู้ประท้วงกล่าวหาผมนะครับว่า ผมพูดคำว่ารัฐบาลส้มหล่น
รัฐบาลส้มหล่นครับ
แต่ว่าผมไม่ได้พูดคำว่ารัฐบาลส้มหล่น คำที่ผมพูดคือนายกส้มหล่น ท่านประธานช่วยวินิจฉัยด้วยครับว่าจะให้ผมถอนคำว่ารัฐบาลส้มหล่นหรือนายกส้มหล่น
ก็เหมือน ครับ ท่านท่านพูดอะไรนะครับส้มหล่นแต่นั้นถอนไปดีกว่านะครับ ไม่ว่ารัฐบาลหรือนายกครับ
ท่านประธานคะ
ท่านสุรนันท์ครับ สุรนันท์ครับ
เช่นเดิมค่ะข้อที่ สี่สิบห้า ต้องถอนทั้งรัฐบาลส้มหล่นและนายกส้มหล่นนะคะ
ครับขอให้ถอนคำว่าส้มหล่นเนี่ยมันไม่ไม่สมควรนะครับ ถอนนะครับเดี๋ยวจะได้ไปต่อท่านนายกกำลังจะชี้แจง
ท่านประธานครับผมสิริโรจน์ ธนิกุลนะครับสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดสมุทรสาครเขตสองพรรคก้าวไกล ในฐานะสมาชิกรัฐสภานะครับเพื่อให้การประชุมเดินหน้าต่อนะครับ ผมขอถอนนะครับคำว่าส้มหล่นครับเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นคำว่าส้มทั้งแผ่นดินครับขอบคุณครับท่านประธาน
ครับ คงเป็นเรื่องอื่นแล้วท่านทั้งแผ่นดินไม่เกี่ยวแล้วนะครับขอบคุณนะครับที่ถอนนั้นนะครับท่านวิโรจน์ผม ขอ เรียนกับท่านจริงๆเลยเมื่อกี้เราไม่มีอะไรต่อกัน
อ๋อสั้นๆครับท่านประธานครับผมคงไม่ได้ประท้วงอะไรครับ
ไม่มีข้อเถียงอะไรกัน นะครับขอบคุณมาก
เซตเดียวครับเพราะเมื่อกี้ทางท่านประธานก็พูดไปแล้วว่าโลกมันเปลี่ยนไปแล้วก็ขอบคุณท่านประธานที่ช่วยสั่งสอนสมาชิกนะครับให้เข้าใจว่าโลกเปลี่ยนไปแล้วนะครับขอบพระคุณครับ
ไม่ไม่ไม่ท่านอย่าผมไม่ได้สั่งสอน นะครับเดี๋ยวเขาเอานั่นมาท่านวิโรจน์เชื่อนะครับขอร้องที นะครับฟังท่านนายกดีกว่านะครับ ท่านจะจะจะ ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่อง แรงงานคราวนี้แหละท่านจะได้รู้ครับ
ท่านต้องกำกับการประชุมนิดนึงนะคะ
ครับ
ท่านวิโรจน์ยังไม่ได้ ถอนคำพูด
ตอนเขาพูดเรื่องไหนครับ
นายกส้มหล่นค่ะ
ท่านวิโรจน์เขาไม่ได้พูดดิ
พูดค่ะ
เราพูดเหรอฮะ <laughs> มาอีกคน ท่านวิโรจน์เอาคำพูดของเขามาพูดต่อใช่ไหมครับถอนท่านนั้นนะครับ นะครับขอบคุณนะครับ ท่านวิโรจน์ครับ พูดกันสักนิดหนึ่งนะครับ
ท่านท่านท่านประธานที่เคารพครับ
ผม ครับ
ผมขอประท้วงครับ
ไม่ต้อง
ท่านสรัสนันครับ
ไม่ต้องประท้วง
ให้ท่านสรัสนันถอนคำว่าส้มหล่นเพราะท่านพูดเยอะที่สุดในสภาแล้วครับตอนนี้
ไม่เอาคนละเรื่องเลย คนละเรื่องกันนะเขาเขาพูดอย่างนั้นนะท่านพูดนิดเดียวนะครับท่านท่านวิโรจน์แล้วเดี๋ยวเรายังมีอีกหลายเรื่องนะครับ ท่านบอกว่า ท่านท่าน ท่านเพียงแต่เอาคำพูดของคนอื่นมาซ้อนอันนี้ขอถอนไปด้วยนะครับท่านวิโรจน์นะครับนะครับขอความกรุณาครับเดี๋ยวจะฟังท่านนายกดีกว่า
ท่านประธานครับท่านประธานครับ
ครับ
ครับผมวัฒนาสัมปโสสกลนครเพื่อไทย ผมประท้วงท่านประธานด้วยนะครับท่านประธานต้องนะครับควบคุมการประชุมแล้วก็ประท้วงผู้ที่
ก็กำลังควบคุมอยู่ครับ
ขออนุญาตเอ่ยนามครับท่านวิโรจน์นะครับ
ไม่เอาครับ
ซึ่งจริงๆแล้วสภาแห่งนี้นะครับท่านประธาน ผมก็ได้ยินข่าวนะครับตอนแรกบอกว่า จะอภิปรายสร้างสรรค์นะครับผมว่า
พอแล้วครับท่าน
นะครับ
นะครับนะครับ
นิดเดียวครับท่านประธานนิดเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวก็เป็นการประท้วงกันไปตลอดนะครับท่านวิโรจน์ท่านจะเชื่อผม
มันมันต้องประท้วงนะฮะท่านประธานเพราะว่ามันเสียหายนะฮะท่านประธาน
เดี๋ยวผมกำลังท่าน
ผมผม
ขอท่านวิโรจน์อยู่
ผมผมผมให้เกียรติทางน้องๆนะฮะประเด็นนี้จริงๆอยากให้ท่านวิโรจน์ถอนซะนะฮะเรื่องนี้
ของของน้องๆนี่จัดการเรียบร้อยแล้วนะครับ
มันก็จะได้จบจะได้เดินต่อ
ท่านประธานที่เคารพครับท่านประธานที่เคารพครับ
ครับ ครับ เห็นไหมครับ
ผมผมขออนุญาตประท้วงท่านพัฒนาครับ
เอาแล้วครับ
เรียกผมน้องๆผมไม่เคยมีพี่ชายสันดานแบบนี้ครับ
พอแล้วไม่เอานี่เห็นไหมท่านท่านต้องถอนแล้วไม่ได้นะครับคราวนี้ ท่านวิโรจน์ต้องถอนแล้วนะครับส้มหล่นในนั้นยังไม่สำคัญ
ผมผมผมอย่างนี้ท่านประธานไม่เป็นไรฮะท่านพระท่านวิโรจน์นะครับ
ท่านไปว่าเขาท่านสันดานไม่ได้ครับ หยุดนะครับ ไม่ให้ใครพูดแล้วนะครับ ท่านวิโรจน์ท่านต้อง ถอนคำว่าสันดานนะครับ
ผมเคารพท่านประธานครับผมขอถอนคำว่าสันดานผมขอแก้เป็นว่าผมไม่เคยมีพี่ชายแบบนี้ก็แล้วกันครับ
ครับ นะครับฟังท่านนายกกันแล้วกันนะครับ ขอบคุณครับรอฟังท่านดีกว่า นะครับ
ท่านประธานที่สภาที่เคารพผ่านไปยังสมาชิกผู้ทรงเกียรติ เมื่อกี้นี้มีการพูดถึงเรื่องแรงงานนะครับก็ผมขออนุญาตตอบในภาพรวมก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวถ้าเกิด ท่านรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้อง มาก็ท่านอาจจะมีการชี้แจงตามมานะครับ เมื่อกี้นั่งฟังอยู่นิดนึงก็ใจเย็นกันนิดนึงนะครับยังเช้าอยู่เลยนะครับวันนี้ต้องอยู่กันดึกนะครับยิ้มแย้มบ้างมีรถท่านสมาชิกบางท่านยังหน้าขรึมขำเลย